เรื่องจริงผ่านจอ
เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะ มีเรื่องราวรันทดของแท็กซี่พ่อลูกอ่อนรายหนึ่งค่ะ ที่ต้องป้อนนมลูกขณะขับรถไปส่งผู้โดยสาร และภาพนี้ได้เผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างมาก หลายคนสงสารและต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เพื่อที่เด็กจะได้ไม่ต้องเติบโตอยู่บนรถแท็กซี่ ขณะนี้ผ่านไป1เดือนแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาทั้ง3คนเป็นอย่างไร ไปติดตามชมได้ในเรื่องจริงเรื่องนี้ค่ะ
แค่เพียงพูดคุยและปรับทุกข์กับผู้โดยสารคนหนึ่งถึงความยากลำบากในชีวิตที่ต้องเผชิญ เรื่องราวของคุณแสวงสันโสภา หรือแท็กซี่พ่อลูกอ่อนผู้นี้ ก็กลายเป็นกระแสที่สังคมให้ความเห็นใจ หลังจากเรื่องราวทั้งหมดได้ถูกเผยแพร่ออกไปเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น
จำได้อยู่วันนั้นผม รู้สึกจะไปส่งเป็นผู้หญิง ผมรับจากดินแดงไป เพชรเกษมซอย1ทีนี้จังหวะ รถติดรถอะไรบ้างลูกเขาก็ตื่นเขาร้องนะครับ ผมก็ เอานม ป้อนลูกไปด้วยขับรถไปด้วย เขาก็เล่นโทรศัพท์อยู่ข้างหลังผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายหรือไม่ถ่ายผมก็ไม่รู้ ผมเข้าไปส่งเขาแล้วผมก็ให้เขาให้ค่ารถแล้วผมก็กลับรถได้ผมก็ออกมาเลย ไม่ว่าเขาจะให้ค่ารถมา800วันนั้นค่ารถมันแค่100กว่าบาท เขาบอก ช่วยค่านมน้อง
เบื้องหลังเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณแสวงเกิดขึ้นภายในห้องเช่าเล็กๆแห่งนี้ หลังจากมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวสันโสภา มันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณแสวงต้องมารับบทเป็นพ่อและแม่ ที่ต้องดูแลลูกทั้งสองเพียงผู้เดียว จึงไม่สามารถทำงานหารายได้จากการขับรถแท็กซี่เหมือนอย่างเดิมได้
ไม่มีใครดูลูกครับ ทีแรก4-5 เดือนแรกนี่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย เงินเก่าที่สะสมไว้ก็เริ่มหมดเอามาจ่ายค่าหัวแท็กซี่คันที่ถูกยึดไป แล้วก็กินใช้ให้ค่าบ้านบ้างอะไรบ้างก็จนแบบ ไม่มีจริงๆจนค้างค่าบ้านเขา
แม้ว่าจะถูกปัญหาเข้ามารุมเร้าแต่คุณแสวงก็ยังคงเลี้ยงดูลูกและให้ความรักความอบอุ่นกับลูกๆทั้งสองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และในทุกๆเช้าเขาจะไปรอส่งลูกจนกว่าน้องอีจะขึ้นรถไปโรงเรียน ส่วนน้องเพรียวลูกสาวคนเล็กคุณแสวงก็จะต้องให้ความดูแลมากเป็นพิเศษ เนื่องจากเธอมีความผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิด จึงไม่สามารถปล่อยปละละสายตาไปได้ การตัดสินใจเอาลูกไปเลี้ยงในรถแท็กซี่จึงเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถดูแลไปพร้อมกับหารายได้ไปด้วย ซึ่งมันน่าจะเป็นวิธีการเพียงวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมที่สุดในเวลานี้ แต่การที่เขานำลูกไปเลี้ยงในรถแบบนี้ อาจจะถูกผู้โดยสารบางคนปฏิเสธไม่ยอมขึ้นรถก็ได้
อ๋อได้ครับครับผม
แต่กับผู้โดยสารบางคน
ลูกด้วยนะครับ
กลับขึ้นรถอย่างไม่ลังเล
ไปซอยนาคสุวรรณครับ
แม้ว่าจะมีเด็กอยู่เบาะหน้าก็ตาม ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่เมื่อเห็นว่ามีเด็กอยู่ภายในรถ พวกเขาก็มักจะชวนคุยและก็สอบถามจนรู้ถึงสาเหตุ และยังให้เงินช่วยเหลือมาพร้อมกับค่ารถอีกด้วย
ไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่าตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมามันก็เริ่มหมดไป ทั้งรถก็โดนยึด ค่าเช่าบ้านก็ไม่มี ผมก็เลยตัดสินใจเอาลูก ไปนั่งในรถด้วย ทีแรกก็เอาหมอนไปลองให้ลูกนอนที่รถเพราะ ตรงที่ เป็นเบาะนั่งเด็กผมยังไม่มี เวลาเลี้ยวเวลาเบรกหมอนก็ จะไหล เราต้องคอยเอามือไปจับ ลูกไว้บ้างจับหมอนไว้บ้างครับ
ความพยายามของคุณแสวง แม้ว่ามันจะยากลำบากสักเพียงใด แต่เมื่อทุกคนได้เห็นถึงพฤติกรรมของแท็กซี่พ่อลูกอ่อนผู้นี้ ต่างก็ชื่นชมถึงความรักที่เขาได้มอบให้กับลูก ซึ่งถ้าเป็นความรักในแบบไม่มีเงื่อนไข รักด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และไม่หวังอะไรตอบแทน และเมื่อผู้โดยสารได้มาสัมผัส ได้เห็นสิ่งดีๆ เหล่านี้อย่างใกล้ชิด ทำให้ทุกคนปลาบปลื้ม และก็มีความสุขไปกับภาพความรักระหว่างพ่อลูกคู่นี้
ทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าก่อนทุจ้า ครับ ทุจ้าเลยครับขอบคุณครับ
แม้ว่าจะมีผู้โดยสารคอยช่วยเหลือทั้งให้เงินและก็สิ่งของที่จำเป็น แต่การนำเด็กเล็กๆแบบนี้มาอยู่ภายในพื้นที่จำกัดเป็นเวลานานๆ อาจไม่เหมาะสม อีกทั้งยังก่อให้เกิดผลเสียต่อเด็ก ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ไม่ถ่ายเท เสี่ยงต่อเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในรถ ซึ่งจะทำให้เด็กป่วยได้ นอกจากนี้การให้เด็กนอนอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ อาจทำให้การพัฒนาการต่างๆ และการเรียนรู้ของเด็กช้าลงไปด้วย
เคยขอเบอร์โทรของมูลนิธิ กับผู้โดยสารเขาให้เบอร์โทรมา ผมก็โทรไป ทางมูลนิธิเขาก็ขอที่อยู่ ของบ้านเช่าครับ แล้วเขาก็ได้ลงมาดูแล้วก็นัดวันที่จะเอาเด็กไปไว้ปากเกร็ดผมก็ ไปคราวนี้ไปเห็นเด็กที่อยู่ที่นั่นนะครับ ก็มีทั้งเด็กบางคนก็ซึม เพราะ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ บางคนก็พิการบ้างอะไรบ้าง ผมก็เลยเปลี่ยนใจ บอกทางปากเกร็ดว่าผมขอ เลี้ยงลูกเอง โดยที่ผม จะเลี้ยงเขาในรถแท็กซี่เนี่ย ตั้งแต่นั้นมาผมก็เอาลูก นั่งในรถแท็กซี่ตลอด
หากมองถึงปัญหาในระยะยาว การตัดสินใจนำลูกมาเลี้ยงในรถแท็กซี่แบบนี้ อาจไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม แม้ว่ามันจะทำให้คุณแสวงมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว แต่ อาจไม่คุ้มกับผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับน้องเพรียวอย่างแน่นอน ยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่คุณแสวงจะต้องดูแล ทุกๆวันหลังเลิกเรียน คุณแสวงจะต้องเผื่อเวลารับผู้โดยสารให้ทันก่อนบ่าย 3 โมง เพื่อที่จะได้ไปรับน้องอี ลูกสาวคนโตกลับจากโรงเรียน บ่อยครั้งที่คุณแสวงมักจะยอมอดข้าว เพื่อให้ลูกทั้งสองได้กินอิ่ม และก็นอนหลับอย่างสบาย วันหยุดเสาร์อาทิตย์จะเป็นช่วงเวลาที่คุณแสวงสามารถขับรถหาเงินได้มากเป็นพิเศษ เพราะได้น้องอีลูกสาวคนโตมาแบ่งเบาภาระช่วยเลี้ยงน้องและก็ทำงานบ้านอื่นๆได้ด้วย
จานมันก็ล้างเอาสไลด์ที่ล้างจานล้าง โอ้ยไม่ได้
นอกจากความขัดสนเรื่องเงินทอง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่คุณแสวงจำเป็นต้องพาน้องเพรียวไปเลี้ยงบนรถแท็กซี่ เด็กพิเศษอย่างน้องเพรียวที่มีความพิการซ้ำซ้อนรวมอยู่ด้วย อาจมีปัญหาเมื่อให้ผู้อื่นมาดูแล เนื่องจากน้องเพรียวมีร่างกายไม่สมบูรณ์ ขนาดม้ามที่โตอีกทั้งไม่มีรูทวารเพื่อขับถ่ายเหมือนเด็กปกติทั่วไป การดูแลจึงแตกต่างจากเด็กทั่วไปทำให้น้องเพรียวไม่แข็งแรงและมักจะเจ็บป่วยอยู่เป็นประจำ
เวลาเขาถ่ายเขาอะไรเนี่ย คนหนึ่งคงจะทำให้ลูกผมไม่ได้ เพราะรูก้นเขาไม่ใช่เป็นรูก้นธรรมชาติ เป็นรูก้นที่เจาะ เวลาถ่ายเราต้องคอยดึงคอยเอาไม้แคะไม้อะไรข้างๆรูก้นเขาครับ นี่แหละสาเหตุที่ผม เอาไปให้คนอื่นเลี้ยงไม่ได้ลูก ผม ต้องเอามาเลี้ยงในรถแท็กซี่
หลังจากเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณแสวง แท็กซี่พ่อลูกอ่อนถูกตีแผ่ผ่านทางสื่อต่างๆจนได้รับการช่วยเหลือ และยังได้สิทธิ์ขอรับทุนสนับสนุนครอบครัวด้านการดำรงชีพสำหรับผู้บกพร่องทางสติปัญญาซึ่งอยู่ในการดูแลของสถาบันราชานุกูล โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เนื่องจากว่าเขามีอาชีพที่ขับแท็กซี่นะคะ แล้วเขาก็ ไม่สามารถที่จะแบบ มารับมาส่งลูกที่ให้เข้ามาใช้บริการในสถาบันของเราได้แบบต่อเนื่องเหมือนกับกรณีของผู้ปกครองท่านอื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีข้อจำกัดบ้าง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสถาบันราชานุกูลของเราเนี่ยก็มีบริการที่หลากหลายนะคะ หลายอย่าง ในส่วนของเด็กพิเศษที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเรามีบริการส่งเสริมพัฒนาการ ซึ่งเราก็จะมีบริการทั้งแบบผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยในนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อจำกัดในการที่จะมาดูแลที่จะมาอยู่นานๆแบบผู้ป่วยในเนี่ยก็สามารถมารับบริการแบบผู้ป่วยนอกได้นะคะ
ความหวังของคุณแสวงแม้มันจะยังริบหรี่ แต่ก็ยังพอจะมีแสงสว่างจากความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอย่างน้อย มันก็พอจะให้มีโอกาสช่วยให้น้องเพรียวมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ก็ไปครับแต่รถนี่ก็อาจจะเอาไปจอดที่เถ้าแก่เขา คือ ช่วงที่พาลูกไปเนี่ย ผมอาจจะเอารถไปจอดที่เถ้าแก่ถ้าผมมีเวลาอาจจะออกไปขับตอนกลางคืนแล้วก็หาคนมานอนเป็นเพื่อนลูก ผมก็เคยคิดอยู่ช่วง12 วันเนี่ย
คุณแสวงตัดสินใจทิ้งรายได้จากการขับขี่รถแท็กซี่ในวันนี้เพื่อที่จะได้พาน้องเพรียวมาพบกับผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันราชานุกูล ให้ทำการตรวจและประเมินพัฒนาการเบื้องต้นสำหรับเด็กพิเศษ และมีความพิการซ้ำซ้อนที่คลินิกเฉพาะทาง
ขอ อะไรอยู่ข้างในอะลูก เอาออกให้หน่อย เอาออกให้ครูหน่อย เอาออกไงดีอะมีอยู่ในเนี้ย นี่ นี่ ออกแบบนี้ รู้จักใส่ อุ้ยวาดอะไร เส้นตรงเหรอลูก
อายุจริงๆของน้องเนี่ย2 ขวบ 2 เดือนเนาะแต่ว่าพัฒนาการ 5 ด้านของน้องอะค่ะจะมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาการใช้ภาษานะคะแล้วก็ความเข้าใจภาษาอันสุดท้ายก็คือทักษะในเรื่องของ สังคมนะคะการช่วยเหลือตัวเองและก็สังคมเนี่ย จะช้ากว่าวัยไปประมาณขวบหนึ่ง
สำหรับเด็กพิเศษทั่วไปที่ยังไม่เคยผ่านการฝึกพัฒนาการในเบื้องต้น ผู้เชี่ยวชาญมักจะเป็นกังวล โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ ซึ่งแตกต่างจากน้องเพรียว ที่เธอนั้นดูจะเป็นเด็กพิเศษที่อารมณ์ดีอยู่เสมอ แถมยังสามารถตอบโต้การสื่อสาร รวมถึงเรียนรู้ และทำตามคำสั่งของผู้ฝึกได้อย่างรวดเร็วด้วย
เยี่ยมเลยนะอ่ะคุณแต่ขอก่อนอ่ะเอาวงกลมใส่ก่อนลูกวงกลม
จริงๆตอนแรกเลยนะคะเป็นห่วงในเรื่องของปัญหา พฤติกรรมเอาแต่ใจตัวเองเนาะแต่ว่าพอมาประเมินแล้วเนี่ยตรงเนี้ยของน้องเขาไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าจะเป็นห่วงในเรื่องของ การฝึกที่ต่อเนื่องมากกว่า นะคะสำหรับตัวน้องเองเนี่ย การ เข้าใจภาษาหรือว่าการทำตามคำสั่งค่อนข้างดีนะคะถ้าฝึกตรงนี้ไปต่อเนื่องก็จะโอเคเพียงแต่ว่าเด็กยังไม่ได้รับการฝึกเนาะถ้าได้รับการฝึกก็คงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบของความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนในครอบครัว ที่สร้างความปลาบปลื้มให้เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง การนำเรื่องราวชีวิตของแท็กซี่พ่อลูกอ่อนรายนี้มาตีแผ่ เพราะเราเชื่อว่า ความรักที่บริสุทธิ์ปราศจากเงื่อนไขใดๆจะเป็นภูมิคุ้มกันและช่วยเป็นเกราะป้องกันทำให้ทุกครอบครัวในสังคมของเราแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้
ในบ้านน้องอีเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างในบ้านของน้องอี
มีโทรทัศน์
อืม
แล้วก็ มี เสื้อผ้า
อืมมีอะไรอีก
กระติก
อืมมีของเล่นไหมในนั้นอ่ะ
มี
มีเยอะไหม
<coughs> เยอะมีตัวต่อแล้วก็ เป็ด กับกาบ
ตอนเช้ามาหนูทำอะไรพ่อทำอะไรเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ตอนเช้าก็พ่อหนูอาบน้ำให้น้อง เก็บมุ้งเก็บที่นอน หนูก็รอพ่อ ให้พ่อไปส่งที่วินมอไซค์แล้วพ่อก็ให้เงินหนู ขับรถได้เงินเยอะ
ทำไมหนูคิดว่าพ่อหนูมีเงินเยอะอะคะ
ก็พ่อหนูไปทำงานนาน
อืม
กลับมา 2-3 ทุ่มก็คุณพ่อเหนื่อย ไม่เห็นพ่อร้องไห้เลย
พ่อมีเงินเหลือ พ่อกินอิ่มแล้ว พ่อไม่เหนื่อย พ่อสบายดี พ่อคนนี้จำเป็นต้องโกหกลูก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเขาไม่อยากให้ลูกรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป
หลักความลำบากของผมเนี่ยผมไม่อยากบอกให้ลูกรู้ กลัวเขาคิดมากกลัวเขาซึมเขา เศร้าเขาเหงาอะไรเงี้ย คือเขาก็อยากอยู่ พร้อมหน้าพร้อมตามีพ่อมีแม่อะไรเงี้ยครับเห็นคนอื่นทุกวันนี้ก็เหมือนกันเขาก็ เคยถามคนอื่นว่าไปไหนไปเที่ยวที่ไหนอย่างวันหยุด เพื่อนเขาก็จะตอบมาว่า พ่อกับแม่พาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
แม้ว่าน้องอี ลูกสาวคนโตวัย8 ขวบจะยังไม่เข้าใจความหมายของการดิ้นรน แต่เด็กก็รู้ดีว่า พ่อเหนื่อยแค่ไหน สิ่งที่ช่วยแบ่งเบาพ่อได้ คือการดูแลน้องเพียวหลังเลิกเรียน แล้วก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เขาเลิกโรงเรียนมาครับ ผมให้เขาดูแลน้องที่ห้องแล้วก็ผมก็ออกไปวิ่งนี่ดูน้องนะ เดี๋ยวพ่อให้ตังค์50 บาท นี่อยากจะกินอะไรก็ซื้อ แต่ให้มันมีเหลือบ้าง
เป็นธรรมดาของเด็กๆที่อยากได้ของขวัญในวันพิเศษอยากได้ชุดนักเรียนใหม่ในวันเปิดเทอม อยากออกไปเที่ยวเล่นในวันหยุด แต่โอกาสแบบนั้น แทบจะไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เลย
อย่างวันเด็กที่ผ่านมาเขามองผู้โดยสารบ้างเพราะผู้โดยสารส่วนมากเขาจะมากับลูกเขา แล้วก็มองข้างทางข้างฟุตบาทที่เขาเดินจูงมือลูกเขาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกลูกว่า เอาไว้ให้พ่อหาตังค์ได้ก่อนหลังจากวันเด็กเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเขาก็ถามว่าจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวพ่อจะพาไปที่ทะเล ผมว่าอย่างนี้ไปเที่ยวทะเลแต่ถ้าผมมีตังค์มีเงินจริงๆผมก็อยากจะพาลูกไป
รายได้ต่อวันก็แทบจะไม่เหลือกินเหลือใช้ แต่เพื่อความสุขของลูก คุณแสวงยอมสู้ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน โดยไม่สนใจกระแสโจมตีเรื่องการพาลูกออกมานั่งรถด้วย เขาเลือกเก็บเล็กผสมน้อยจากกำไรที่เหลือ หวังออมเงินเก็บก้อนนี้ ไปทำตามคำสัญญา ที่เขาได้ให้ไว้กับลูก
ทุจ้าเร็วทุจ้าก่อนจ้า
หนูให้พี่
ทุจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน
จ้าก่อน
จ้าก่อนเร็วจ้า
อันนี้ฝากให้ลูกกินขนมปัง
ครับ ขอบคุณครับ
เราไหว้เราไหว้ อ่ะ นะคะ
ทุจ้าก่อนเร็วจ้า
แข็งแรงนะคะ
จ้า ขอบคุณนะครับ จำไม่ได้ว่าผมให้อะไรลูกผมยังไม่เคยให้อะไรลูกเลย เพิ่งมีเมื่อวานที่ผมซื้อรองเท้าให้เขา ดีใจครับ เขาก็เอารองเท้ามาให้ผมเขียนชื่อให้เขา เขาก็เอาไปนอนไว้ตรงข้าง ข้างที่เขานอน
อยากเห็นเขาใส่ไหมพี่
อยากเห็นครับ
คุณแสวงตัดสินใจใช้เงินเก็บที่มีอยู่ ใช้ทำเรื่องพิเศษบางอย่าง เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับลูก และหวังว่า แผนการในครั้งนี้จะช่วยเติมความสุขให้กับลูกของเขาได้
เสียดายไหมเอาตรงเงินตรงเนี้ยเสียดายไหม
ไม่เสียดายครับ
ทำไม
ถ้าทำให้ลูกมีความสุขผม ไม่เสียดายอยู่แล้วก็ถ้าเรา ขยันทำมาหากินก็สักวันก็คงจะได้กลับคืนมา มายัง มาเหรอ รอพ่อนานเปล่า ที่มาแล้ว เดี๋ยวเติมแก๊สก่อนพ่อจะค่อยพาไปธุระ
ไปธุระเหมือนเดิมเหรอ
เดี๋ยวหนูก็รู้เองนะ
ใช่ปะ
พอไปถึงเดี๋ยวก็รู้ ว่าไปไหน คิดว่าลูกคงจะดีใจมากครับ ที่ผมเคยรับปากเขาไว้ตั้งแต่วันเด็กเขาก็เคยทวงอยู่ว่าเมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว ดูข้างนู้น โน่นข้างต้นมะพร้าวข้างนู้น เห็นเปล่า
เหมือนทะเลเลยอ่ะ
ฮะ
เหมือนทะเล
ที่ไหนวะเนี่ย
ทะเล
ฮะ
ทะเล
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ มีมาถึงทะเลอะไรไวขนาดนี้ นู่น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  เฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่ที่ไหน ที่ไหนเอ่ยทะเลอะไร ไม่รู้เหรอ บางแสน ชอบไหม ทำไงต่อดีทำไงต่อดีทำอะไรก่อน
น้ำ
มันเป็นครั้งแรก ที่เด็กๆได้สัมผัสกับผืนทรายบนชายหาดได้สัมผัสคลื่นลมทะเลได้ลิ้มรสอาหารดีๆซึ่งในมุมมองของคนอื่นอาจดูไม่มีอะไรพิเศษนัก แต่สำหรับพวกเขา การเติมความสุขให้กันได้เพียงเท่านี้มันก็พิเศษที่สุดแล้ว คุณแสวงเคยบอกว่าในวันที่ภรรยาของเขาไม่อยู่ชีวิตเหมือนลอยอยู่กลางทะเล แต่เมื่อเขาจ้องมองในตาของลูกและได้เห็นความโศกเศร้าในแววตา ได้เห็นถึงเงาสะท้อนในดวงตา ทำให้เขารู้สึกตัว และมีกำลังใจ ที่จะทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุด
ความจริงที่ผมอยากจะบอกให้ลูกได้ยินก็คือ ว่าผมก็จะบอกว่า พ่อรักลูก ที่พ่อต้องพาน้องไป ทำงานทุกวันเนี่ย ก็เพื่อลูกกับน้อง ในเมื่อเขา เกิดมาแล้วไม่ว่าจะ ยากดีมีจนยังไงก็อย่าได้ไปทิ้งเขา เพราะมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องดูแลเขาต่อไป จะด้วยความลำบากไงเราก็ต้องดูแลให้เขา ถึงที่สุดนะครับ เท่าที่เรามีความสามารถที่จะดูแลเขาไม่อยากให้ เอาเขาไปทิ้งไปขว้าง ไปปล่อย เพราะเขาเกิดมาชีวิตหนึ่ง ยังไงถึงเขาจะเป็นยังไงพิการยังไงเขาก็ยังเป็นลูกเรา
หากวันใดที่คุณท้อก็ขอให้มองคนที่ด้อยกว่า หากวันใดที่คุณทุกข์ก็จงนึกถึงคนที่เขาทุกข์กว่า แค่เกิดมาพร้อมร่างกายปกติ ถือว่าเรามีต้นทุนชีวิตที่โชคดีกว่าใครแล้ว เงินทองและความสุขมันสร้างขึ้นใหม่ได้เสมอครับ แต่สำหรับหนึ่งชีวิต สุดท้ายก็ต้องสิ้นสุดด้วยเวลา เราหวังว่าความรักที่พ่อคนนี้มอบให้จะส่งใจไปให้ถึงลูกทุกคน ให้ลุกขึ้นมาตอบแทนความรักให้ท่านบ้าง ก่อนที่ท่านจะจากเราไป
ความรักที่มีต่อลูกทั้งสองนะคะ มีอานุภาพมากเกินกว่าที่คุณแสวงจะยอมแพ้ท้อถอยต่ออุปสรรคของชีวิตค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมเรื่องจริงเรื่องนี้จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะได้ข้อคิดดีๆ และมีกำลังใจในการสู้กับอุปสรรคในชีวิต ส่วนทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณแสวงในทุกๆเรื่องเลยค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ